ที่ดินเพื่อการเกษตรกำลังมาแรง สวัสดีครับ ผมพรเทพอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้จะมาคุยให้ฟังว่าผมทำจัดสรรที่ดินสวนเกษตรนะครับ แปลงละ1 ไร่ครึ่ง1 ไร่ขึ้นไปนะฮะ อยู่ที่ทำเล อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมทำตรงนี้มีจำนวน10 กว่าแปลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ หลายๆคนสนใจที่ดินเพื่อทำการเกษตรนะ เพราะว่า มันสามารถจะไปทำงานนอกสถานที่ได้นะ หลายๆคนเนี่ยทำงานในออฟฟิศ หรือว่าทำงานที่ ตามสำนักงานเนี่ย ก็มีการให้ work from home นะฮะไปทำงานที่บ้านได้เนี่ย ก็สามารถทำได้ทั่วไปนะถ้าเราสามารถ มีที่สำหรับ เป็นส่วนตัวนะไม่ว่าจะเป็นการทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้ ทำ เป็นแปลงผักหรือทำอาหารการกินได้ปลูกพืชสวนตามที่เราปรารถนาได้นะครับหลายๆคนก็ ต้องการนะครับแล้วก็ผมก็ คิดว่าการที่ผมตอบโจทย์ตรงนี้ได้เนี่ยเราหาที่ที่ไม่แพงมากนะครับเพื่อตอบสนอง ให้ลูกค้าได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าน่าจะสนใจมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีผู้ที่สนใจแล้วก็ตอบรับ นะครับตอบรับ หลายรายมากมายนะ แล้วก็ จากการที่ผมได้พูดคุยกับลูกค้าที่มาจองหรือมาซื้อเนี่ยเขาก็พอใจนะครับในการที่ผม พัฒนาที่ดินแปลงนี้ให้เขานะเราทำน้ำประปาไฟฟ้า ถนนหนทางถนนวงใหญ่นะแล้วก็มีระบบการป้องกันน้ำนะครับน้ำท่วม นะมีทำคันกั้นน้ำใหญ่นะเพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ ทำเป็นระบบโคกหนองนานะเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มี โคกสำหรับปลูกบ้านที่สูงนะแล้วก็ปลอดภัยจากน้ำท่วม และบ่อเนี่ยก็สามารถจะทำเป็นบ่อปลา เลี้ยงปลานะฮะแล้วก็เป็นสถานที่เก็บน้ำเวลาฤดูแล้งเนี่ยก็ยังมีน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้ นะครับ แล้วก็มันเป็นจุดสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะ มัน มาสร้างศาลาริมน้ำหรือว่าเป็นแพ ลงมาในบ่อน้ำนะครับ ก็ น่าอยู่นะทำให้มันรู้สึกบรรยากาศเย็นสบาย นะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายไม่ไกลนะเดินทางจากบางบัวทองเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว นะฮะผ่านจาก บางบัวทองอาราชบัวหลวงนะฮะเลี้ยวเข้าตรงวัดจระเข้ไร่ก็ประมาณ จากบางบัวทองมาประมาณ40 40 นาทีก็ถึงแล้วพอกำลังจะเมื่อยๆนะก็ถึงแล้วครับ ก็ถือว่าเป็น เลือกทำเลได้ตอบโจทย์กับลูกค้าที่ ไม่ไกลมากเกินไปนะครับแล้วก็ราคาจับต้องได้นะฮะ1 ไร่ครึ่งประมาณล้านเศษๆนะครับ แต่ถ้าเราปลูกบ้านด้วยอีกสักล้านหนึ่งก็อยู่ในเกณฑ์2 ล้านกว่าบาทเนี่ยสามารถ เป็นราคาทาวน์เฮาส์บางบัวทองได้แต่ว่าเราได้ที่ต้องเกือบ2 ไร่นะถือว่าคุ้มค่ามาก นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็โทรมาติดต่อหรือว่าติดต่อจาก Facebook หรือแฟนเพจของพรเทพอสังหาได้นะครับ สวัสดีครับ